สวัสดีค่ะ หมายเลข 28 ดิว ชยาภา ศรีอ้วน จากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ก็จะเป็นตอนที่เรียนอยู่มัธยมนะคะ รู้สึกชอบอยู่กับเพื่อนผู้หญิง เราอยากสวยอ่ะ เราอยากเป็นผู้หญิงอย่างเขา คือในชุดคือใส่ชุดลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใจจริงเราก็อยากใส่ชุดเนตรนารีวากาชาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มแรกเลยคุณพ่อจะยังรับไม่ค่อยได้อะค่ะ คุณแม่นี่คือยังไงก็ได้ไม่ซีเรียสค่ะ พอหลังๆมาคุณพ่อเนี่ยเข้าใจเรามากขึ้น แล้วก็เราไม่ได้ทำความเสียหายให้กับครอบครัว แถมยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่ารับเราได้ค่ะ ดิวคิดว่ามันไม่แตกต่างค่ะ เพราะว่าในร่างของดิวเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงมันมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความสวยงามอยู่ในตัว แล้วมันรู้สึกว่ามันลงตัวค่ะ มันไม่ได้แตกต่างอะไรเลย ความมั่นใจค่ะ